หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวนี่
คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
ครอบครัวสีหมอก สีสวัสดท่านเป็นแมวกับสีสวัสด ไก่มงคล
แต่แล
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว้ให้แม่กินน้ำเดี๋ยว
ว ฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอ
เอาให้น้องกินข้าว อืมกินกิน ดำ มากวนเขาให้อย่างละดำ สำลี
ระวังว่าตีตัวเองนะ เดี๋ยวพ่อจะให้อยู่อ่ะ อันนี้เสื้อมีแดงไหมเสื้อมีแดง มีตัวผูเนาะนี่ มีตัวผูมีนี่ตัวผู มีงอนตัวผู อีเท้ามีตัวผูอีตัวตัวปะ
<laughs> เขาใหญ่กว่า <laughs> อ่าอย่ากวนกันลูกอย่ากวนกัน บักอ้วน คุณน่ะ ขนนะบุ้ย อย่ามงมงอ้วน ไปอยู่บ้านจักมือ
เอาอีจอยไปบ่เนี่ยอีจอยไปบ่
<laughs> อ้วนใช่มันนี่กันนะ บุ้ย ไป
กินแล้วไปไปไปกินน้ำไปกินน้ำไปไปกินน้ำกันไปไปกินน้ำไปไปกินน้ำไป กินน้ำไปไปกินน้ำไปอีอฟอร์ดไป กินน้ำลูกไปกินน้ำกันไป
เอาอย่าไปกวนไก่แม่สมน้ำหนะ
กินน้ำไป
โอ้ตัวแม่นี่นี่
อืม
ผลเขาสิตีด้วยตาเอาเอาตีนอนกับไปนอน <laughs> แต่แม่ได้ปั๊มหัวใจเอาเลยเด้เท่านึงมึงนั่น <laughs> เขาตีจน
มันอยากหยอกใครเนี่ยแม่อยากหยอกใครเนี่ยอยากหยอกเขา
เอออยากหยอกเขา ติดปั๊มหัวใจเลยเด้เท่านึงเนี่ย ทั้งแดง
ไปกินน้ำไปกินน้ำกันไป บ่มีกินดอก